โอ้สวนยากำลังงาม แดดก็ร้อน เที่ยงแล้ว ไปอีกจักรอบกัน มันคาใจอยู่ หางหนึ่ง มีดไปบายมันลงตัว กำลังงามยา ยาเบอร์เล่ กำลังเพียงหัวเข่า ห่างกันแม่นบ่เนาะ สวนยาหลาน หลานสาว นาพ่อใหญ่คำพา พู้นสุดพู้นแหละ อยู่ไสล่ะ ลืมข่าวล่ะ พู้น เดี๋ยวสิไปเลาะทางพู้นอีกจักหน่อย บักหมามุ้ย ปลูกไปขายได้อังคารคือเพิ่นบอกบ่ดีบ่ งามจังพุ่นน่ะ ไปทางพุ่นบัดนี้ ไสหนอ ไสหนอ เลยล่ะบ่ หญ้ากำลังงามเพียงหัวเข่า พู้นห้างบักใหญ่ยัง เอาได้บ่น้อคืออยู่สูงแท้ ข้ามเมียงก็บ่ได้บัดนี้ ข้ามห้องเมียงบ่ถึง มีดหำลงมาเลยแล้ว สามหาง โอ้บักใหญ่ขาวจันพาน ดินเต็มหล่นเต็มดินเลย ตัดลงมา โอ้ได้อยู่ดอกจักถ้วยหนึ่ง ตรงดีขนาด กลับบัดนี้ หากินสวยตัวนี้ แกงกินสวยนี่ละ ว้าย ไปทางนี้บัดนี้ เลาะสวนยาทางนี้ เออเออเออ ต้นตะกบ กำลังเป็นดอก สวนยางงามงาม ทีก็งามงาม ที่พี่อ้ายคำพา สิบสามไร่มูลมัง พ่อแม่เพิ่นนั่นล่ะ ก็ใหญ่มาย้อนเพิ่นนี่แหละแต่น้อยก็มาอยู่นำเพิ่นนี่แหละ กับเอื้อยกับอ้าย โอ้ฝนตกมันสองสามมื้อยุบเลยเนาะ ดอนหนึ่ง โคตรน้ำ งามอยู่ข้างนี้ นี่ที่หดน้ำไม้ฝนสัดลงมา เหลียงเลย ฉีดยาพร้อม งามอยู่ มีสุแนวแนวกิน ม่วง กระเดา กำลังออกดอกม่วงๆแถวนี้ กรุงเทพ หน่วยสุกจนเบิดแล้ว ห้อยไปนี่กัน ให้เราออกไตออกจากน้อยกัน เพื่ออะไร เต็มเลย มีทั้งหมักม่วงหมัก ไผ่หน่อไม้ หมักกล้วย โอ้ตัวนี้ คักเลย ตะไคร้ กินซื้อแนว เขือพวง บักแข้งมาสั่น บักแข้งบักเขือพวงบักกอ มีหมด มันลุม เหลืองามอยู่ พูนเห็นไกลๆพูนมัน สวนยาอีดำเพิ่น นี่สวนยาหลานสาว แม่ครัวน้อย แม่ครัวน้อยทำอะไรกิน ครัวน้อยทำอะไรกินคะ เอ้า
เสร็จแล้ว ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรกิน
ทำอะไรกินเนี่ย
อันนี้อย่าง
ไหนดูซิโอ้สองร้อยสองร้อยเลยไข่เจียวค่ะ
ไข่ทอด โอ้กำลังแซ่บแซ่บ
กำลังหิวเลยมาอยู่ทุ่งนาอร่อยแซ่บเลย
<laughs>
เอาแกงไปตักแกงไป
อืม
ดูน้องกัน
จ๋าดูน้องกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปดูไปดูยายที่ปะ ดูยายดิ ยายได้เยอะไหม
เห็นไข่มดแดง
นี่รอบสอง
โอ้เล่นไพ่เล่นไพ่
รอบสองมาแล้วบัดนี้
เอามัน
ไปไหน
เอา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 ไปไหนไปไหน
ไปห่มนี่แหละ
เอาไปไหนจะป้าไปไกลมึงนั่ง
เออเออเออ
นี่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 
ให้มัน
มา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 
ให้มันขึ้นนี่ก่อน
โอ้
ไข่ตรงดีอยู่นี่
อืม
ใช่ ใช่ เต็ม
อืม
เออหมดกัด หมดกัด <laughs> ได้ไข่ได้หิมคุแล้ว
ได้จะมาใกล้เด้อ
เฮ้ย
ได้จะมาใกล้เด้อ
ทางนี้มานี่
หอมไหมฝั่งนู้นหอมไหม
หอมหอมไข่เจียว
มา
หอมไข่เจียว
กัน
ฮะ
จ้องก่อน
ตัดส่งทำไมมานี่มานี่
มาเนี่ย
มาอยู่ร่มนี่นะมะ
ดูปลากัน
ดูปลากัน
ดูปลา
ปลากันดูปลากัน มาดูตูบน้อย โอ้น้ำแห้งหลายแล้ว ลงปลาเหรอวะ
นั่งตรงนี้ ไปไปที่เนี่ย
อืมแปลกๆขี้เนี่ยดูยายทำอะไร ดูยายเลือกมด โอ้
นี่ไฟตรงเลย
อืมตรงดียุอันนี้
อย่ามาใกล้เลยล่ะ
ได้
แต่มดกัดดิ
มดจิกัด
อะไร
มดส้ม
มดส้ม
กินไหม กินไม่เป็น
เดี๋ยวค่อยดูใหม่ปะ
ไปมดอีกัด
เดี๋ยวค่อยดูใหม่ ไข่มดเห็นไหม
เดี๋ยวว่าหากินก็เป็นเด้อนะ
ได้สองจานบักไงเลยเห็นไหมนะ
อันนี้กระดาษอยู่หัวแห้งอย่างเนี้ยนะมันนะ
อยู่หิมนานี่นะ
อืมเห็นไหม
อาหารหลัก กับข้าวเหนียว คุณลานกำลังเซฟหน้าหน้าเอากุปุเลย
แซ่บจ้าแซ่บจ้า
กับคุณยายกินข้าวนะ กินข้าวอยู่เหียงให้มื้อเนี่ยนะ แซ่บหลายนะ
นะ อันนี้ดงอ้ามดูดง
แซ่บหลาย
เออดูดูน้องอ้ามดูน้องอ้ามเด้อ
อ้าม ไปไปนู่น
ดูตา ดูตาดังไฟละ
ไปไป
โอ้ไฟกำลังลุกเลย
ลงเส้นลงลายแล้วบน ใช่เราก็ยังว่ามาส่วนยาก็
เห็นไหม กำลังเตาเตาซิ่งตาพานะ เตาไฮเฮก ตาพาตาคำพา ตาคำพา อันนี้อย่างเนี้ยหู หูควันออกสิ แตกไว้ก่อนแล้วบ่ทันได้ นั่นน่ะ
เออ แต่
ควันออกแล้วควันออกแล้ว
ไม่สด กับ ยะจังปังที่เราเที่ยวเห็นฮอต ทานได้ขึ้น
เตาเลย
อืม
แล้วมันนั้น
เตา
เตาไฟ
เตา
ตาคำพา โอ้แดดร้อนแดดร้อน
มีปลาไหล
ฮะ
นี่
เออปลูกไข่